มีคนก็บอกว่าตั้งแต่พรรคส้มมันเกิดขึ้นมานี่นะคนไทยแตกแยกกันไม่สามัคคีกันเหมือนเมื่อก่อนเลย <laughs> เราฟังแล้วเราก็ขำ เคยได้ยินชื่อเสื้อเหลืองไหมครับเสื้อเหลืองเสื้อแดงแล้วก็สลิ่ม3เรื่องเนี่ย3เหตุการณ์เนี่ยนะมันเป็นการบ่งบอกเลยว่ามันมีความแตกแยกมาก่อนหน้านั้นนานโขเป็น10 ปีแล้ว เหตุการณ์เสื้อเหลืองเกิดขึ้นมายังไงครับเสื้อเหลืองก็คือตอนสมัยทักษิณเนี่ยเขาเป็นนายกแล้วก็มันมีเหตุการณ์สำคัญเลยก็คือรัชกาลที่9ครับครองราชย์มาครบ60ปีทักษิณก็เลยกลายเป็นคนจัดงานเป็นโต้โผใหญ่จัดงานเสร็จปุ๊บแล้วก็เชิญ กษัตริย์พระราชินีราชวงศ์จากต่างประเทศมาร่วมงานในครั้งนั้นด้วยครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยที่ทั้งกษัตริย์พระราชินีราชวงศ์ของจากทั่วโลกครับมายืนแล้วก็มีในหลวงรัชกาลที่9ร่วมเฟรมอยู่ด้วยกันครับถ้าใช้คำไม่ถูกต้องขอโทษด้วยนะ เสร็จแล้วคนที่ไปร่วมงานประชาชนก็มีการรณรงค์ให้ใส่เสื้อสีเหลืองกันคนที่ไปร่วมงานน่ะเห็นว่าล้านกว่าคนเลยนะไปร่วมงานเต็มพื้นที่แถวพระที่นั่งอนันตสมาคมเต็มไปหมดครับแถวสวนอัมพรราชดำเนินนอกเนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วคนที่ไม่ได้ไปก็รณรงค์ให้ใส่เสื้อสีเหลืองที่เป็นสัญลักษณ์ในการถวายความจงรักภักดีว่างั้นเถอะ ในเหตุการณ์ใกล้ๆกันครับพองานช่วงนั้นเนี่ย เสร็จไปแล้วปุ๊บช่วงเหตุการณ์ใกล้ๆกันเนี่ยทักษิณกับ สนธิ จำลองมีปัญหากัน รู้สึกว่ามีปัญหาเรื่องส่วนตัวกันด้วยนะแต่มันกลายเป็นประเด็นทางการเมืองไปเลยอะถ้ารู้ว่าเรื่องอะไรจะขำมากเลยนะ ก็ไปสนธิกับจำลองครับก็เลยชวนพรรคพวกกันเนี่ยไป ตั้งเวทีปราศัยอยู่ที่สนามหลวง ไปตั้งเวทีปราศัยนะอยู่ที่สนามหลวงเพื่อด่าทักษิณ <laughs> แล้วก็มีช่อง ASTV ไปถ่ายทอดครับ มีการถ่ายทอดการปราศัยด่าไม่พอแล้วก็มันมีการเชิญนักวิชาการไปนั่งน่ะแล้วใครที่ไม่ชอบทักษิณก็ไปนั่งด่าทักษิณทั้งวันน่ะคนก็เริ่มอินทีเนี้ยอินเสร็จปุ๊บก็เริ่มรู้สึกว่าคนที่ไม่ชอบทักษิณขยายวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นกว้างขึ้น ทีนี้ ม็อบคนที่ไปม็อบอะครับเขาก็เหมือนกับว่ามันติดพันกับเหตุการณ์เนี่ยพระราชพิธีนี่แหละแล้วก็ใส่เสื้อเหลืองไปกันหลังๆมันก็เลยกลายเป็นว่าใครที่ไปร่วมม็อบเขาเรียกว่าม็อบพันธมิตรนะไปร่วมม็อบพันธมิตรเนี่ยเขาก็เริ่มใส่เสื้อเหลืองไปกันมันก็เลยกลายเป็นว่าเขาเลยเรียกว่าไม่ม็อบพันธมิตรก็เรียกว่าม็อบเสื้อเหลือง พอไปปราศัยอยู่ที่สนามหลวงครับก็ไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันมีคนไปแหละแต่ว่าหลังๆมันเริ่มซาลงอะไรลงก็ทำไงม็อบก็เริ่มลงถนนครับหาเรื่องลงถนนจนสุดท้ายทำไงปิดถนนปิดสถานที่ราชการครับมันจนทำให้ทักษิณโดนรัฐประหารก็เกิดความวุ่นวายแหละ ก็เลยโดนรัฐประหารโดนรัฐประหารเสร็จแล้ว ตัวอภิสิทธิ์กับเนวินก็เลยมาจับมือกันจัดตั้งเป็นรัฐบาลมาอภิสิทธิ์ก็เลยได้เป็นนายก พอหลังจากนั้นก็ มีการเลือกตั้งใหม่ใช่ไหมหลังอภิสิทธิ์ ครบไปแล้วอภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลครบไปแล้วเลือกตั้งใหม่ ลุงสมัครครับกลายมาเป็นนายกแต่ว่าอยู่ในเนี่ยคราบในพรรคของทักษิณเนี่ยพรรคของสีแดงอยู่ ในช่วงระหว่างที่ทักษิณเนี่ยไปต่างประเทศแล้วโดนรัฐประหารครับมันก็จะมีคนรักทักษิณเนี่ยที่เขารู้สึกว่าทักษิณโดนกลั่นแกล้ง แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมมันก็เลยมีการรวมกลุ่มกันครับเริ่มปราศัยกันตามต่างจังหวัดแหละทีนี้มันมีม็อบเสื้อเหลืองอยู่แล้วเขาก็ไม่อยากให้มันเหมือนกันครับเขาก็เลยทำไงเขาก็เลยมีเสื้อแดงเกิดขึ้นมาอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันมายังไงนะแต่ว่าสีเนี่ยมันเริ่มก่อตัวกันชัดว่าอ่ะสีแดงสีเหลืองกับสีแดงให้รู้เลยว่าอยู่ตรงกันข้ามกัน แล้วมันมีอยู่เหตุการณ์ที่ช่วงที่อภิสิทธิ์เป็นรัฐบาลอยู่อะครับมันมีการรวมกลุ่มกันก็ จากที่เขาเคยชุมนุมกันอยู่ต่างจังหวัดก็มารวมกลุ่มกันแล้วก็เข้ามากรุงเทพปิดถนนปิดอะไรในกรุงเทพเสร็จแล้วอภิสิทธิ์ก็เลยไปสั่งกระชับพื้นที่สั่งสลายการชุมนุมด้วยการใช้กระสุนจริงกันแหละก็เลยมีคนเสียชีวิตจริงอ่ะ99ศพอะครับ อ่ะก็เหตุการณ์นั้นไปพอมาเลือกตั้งลุงสมัคร เป็นนายกเสร็จปุ๊บก็โดนปลดไปครับเป็นไม่กี่เดือนแค่นั้นเองโดนปลดไปแล้วก็แต่งตั้งสมชายวงศ์สวัสดิ์ขึ้นมาแทนสมชายวงศ์สวัสดิ์ตอนนั้นเป็นนายกที่ไม่ได้เข้าทำงานในทำเนียบนะเพราะว่าโดนม็อบพันธมิตรนะครับม็อบเสื้อเหลืองเนี่ยไปปิดยึดทำเนียบไว้ยึดทำเนียบรัฐบาลไว้จนเสียหายเละเทะหมดนะครับ แล้วทีนี้หลังจากนั้นก็มันมีการเลือกตั้งใหม่อีกเลือกตั้งใหม่ ก็มาเป็นยิ่งลักษณ์เข้ามา พอยิ่งลักษณ์เข้ามาแล้ว สมัยยิ่งลักษณ์รัฐบาลรอบที่2ก็ จะไปออกพรบนิรโทษกรรมครับให้กับคนที่โดนโทษทางการเมืองอ่ะเอาเขาเรียกว่าสุดซอยใครโดนไม่ว่าฝั่งเสื้อเหลืองไม่ว่าเสื้อแดงไม่ว่าใครก็ตามที่โดนข้อหาเกี่ยวกับการเมืองนะจะนิรโทษกรรมให้หมดครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ตอนนั้นเนี่ย อภิสิทธิ์กับพรรคประชาธิปัตย์แพ้มาเรื่อยไงเลือกตั้งมากี่รอบก็แพ้เลือกตั้งสมัยลุงสมัครก็แพ้เลือกตั้งสมัยยิ่งลักษณ์ก็แพ้ตัวเองเป็นฝ่ายค้านจนเอื่อมแล้วมั้งก็ทำไงอะครับสุเทพเป็นเลขาธิการพรรคใช่ไหมลาออกครับตัดสินใจลาออกจากพรรคไม่เกี่ยวข้องกับพรรคประชาธิปัตย์นะนู่นไปจัดตั้งเวทีปราศัยด่ายิ่งลักษณ์ครับตอนนั้นนะโอ้โหด่าแบบ พอปราศัยเสร็จแล้วปุ๊บสีฟ้าครับก็มีสสมี คนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยไปร่วมด้วยแล้วตอนนั้นมันมีเสื้อเหลืองมาด้วยเสื้อเหลืองก็มาผสมโรงด้วยด่าแล้วมันก็จะมีเสื้อน้ำเงินเสื้อน้ำเงินก็ของมึงน่าจะของภูมิใจไทยก็ไม่ปรากฏตัวกันแล้วมันก็จะมีกลุ่มของทหารมีกลุ่มของอะไรที่ขึ้นไปแจมบนเวทีอ่ะมันเป็นเขาเรียกว่าม็อบหลากสีเขาก็เลยเรียกกลุ่มนี้ว่ากลุ่มสลิม คนที่ไม่ชอบอ่ะนะเสื้อแดงเขาก็เรียกไอ้พวกสลิมเพราะมันหลายสีมันมารวมกันนี่แหละที่มาที่ไป พอไอ้ใครนะ สุเทพ อีลุงก็เรียกตัวเองว่าลุงกำนัน ไปไอ พาคนลงถนนพาคนลงถนนชัตดาวน์กรุงเทพจนประยุทธ์มารัฐประหารครับก็เลยมา มันก็เลยทำให้ ใครนะ พรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นครับพรรคอนาคตใหม่เกิดขึ้นตอนนั้นเนี่ยตอนช่วงที่รัฐประหารแล้วก็ยังไม่จัดตั้งเป็นรัฐบาลนะยังไม่เลือกตั้งนะแล้วก็มีเวลาในการเตรียมตัวก่อนเลือกตั้งก็น่าจะประมาณปีกว่าแค่นั้นเองนะที่คุณเอกก็ฟอร์มทีมขึ้นมา มีคุณเอกมีอาจารย์ป๊อกมีพี่ต้อม ใช่ไหมแล้วก็มีคุณช่อเนี่ยที่แบบดังๆหน่อยครับก็เอาสสเข้าสภาได้ถึง80คนเลยนะในสมัยแรกด้วยการไม่ซื้อเสียงเลยนะ มันเป็นเหมือนกับความหวังใหม่ครับที่อยากให้คนไทยรู้ว่าการรัฐประหารไม่ได้ช่วยให้ประเทศดีขึ้นเลยยิ่งทำให้ประเทศถดถอยลงไปอีกแล้วก็มันเป็นเหมือนการเปิดโลกของการสร้างการเมืองใหม่เกิดขึ้นมาเลยเอาเรื่องผลงานเอาเรื่องของ vision เอาเรื่องของนโยบายมาขายแล้วก็ลงพื้นที่ปราศัยครับหนักมากหนักหน่วงมากก็นี่แหละมีการ เขาเรียกเลยนะใส่ไข่มีการสาดโคลนใส่ว่าไอ้พรรคนี้มันจะล้มเจ้าไอ้พรรคนี้มันจะทำให้คนไทยแบ่งแยกดินแดงไปเป็นทาสอเมริการับเงินจากอเมริกามาตั้งพรรคเขาบอกอย่างนี้ ถ้าคนไทยอะครับเอาจริงๆนะเสพสื่อหน่อยว่าฟังแล้วมีความคิดวิเคราะห์แล้วก็มองเหตุการณ์ให้มันครอบคลุมหน่อยไม่ชั่งน้ำหนักหน่อยก่อนที่จะเชื่อใครอะครับเหตุการณ์พวกนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นเลยคนไทยก็จะไม่แตกแยกกันได้ขนาดนี้ครับมันไม่ใช่เพิ่งเกิดตอนอนาคตใหม่หรอกมันเริ่มเกิดตั้งแต่ก่อนนู้นแล้วแหละ มันมีคนเอาเจ้าไม่เอาเจ้าเนี่ยเขาตั้งเถียงกันมาเนี่ยก่อนจะมีเสื้อเหลืองนี่แหละแล้วพอมีม็อบเสื้อเหลืองเกิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มสาดโคลนว่าคนที่เสื้อแดงไม่จะล้มเจ้าอะไรประมาณนี้มันก็เป็นการสาดโคลนใส่กันจนมีคนตายคนเจ็บจริงๆครับ และอย่างโดนล่าสุดนี่ก็คืออะไรนะพรรคส้มมันไม่มีเงินซื้อเสียงหรอกแต่มันมีเอาเงินไปซื้อสื่อเลย <laughs> แต่เราก็พยายามมองนะเราดูหลายๆสื่อครับเราไม่ได้ดูช่องที่เชียร์เราก็ไม่เห็นว่าใครมันจะเชียร์นะเอาจริงๆเพราะโดนแต่ละคำถามนี่ก็มีแต่คำถามแบบชวนจุกๆทั้งนั้นเนี่ย แต่ถามว่าคนที่ไปออกรายการครับไม่ว่าจะเป็นคุณช่อหรือว่าคนในพรรคประชาชนเองอะไปออกแล้วอะทำไมมันถึงรู้สึกว่ารายการถูกเชิญออกไปบ่อยเพราะอย่างแรกเลยส้มกระแสดีครับมันเป็นประโยชน์กับรายการเขารายการเขาถึงเชิญไปออกแล้วอย่างที่สองพอเวลาเชิญไปเนี่ยส้มไม่เคยตายไมค์เลยถูกต้อนยังไงก็ไม่เคยจนมุมเพราะอะไรเพราะว่าข้อมูลแต่ละอย่างเขาเป็นคนทำแล้วก็เขาเป็นคนที่ศึกษาเรื่องนั้นแบบจริงๆไงเพราะฉะนั้นเชิญคนทำงานไปกับเชิญคนที่โจมตีไปอะยังไงคนทำงานเนี่ยมีข้อมูลอยู่ในมือแล้วก็เป็นคนรู้เป็นคนเข้าใจครับไม่มีทางแพ้แน่ๆ ทีนี้ถ้าเราอยากเห็นบ้านเมืองที่มันไปข้างหน้าครับไม่เอารัฐประหารเข้ามาเอาระบบบ้านเมืองที่มันโปร่งใสแล้วก็อยากให้คนไทยอะครับ ไม่แตกแยกกันจริงๆนะก็เอาคนที่บริหารบ้านเมืองด้วยความยุติธรรมบังคับใช้กฎหมายที่เท่าเทียมกันครับระบบราชการมีความโปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบเอาผิดไอ้พวกที่ทุจริตทั้งข้าราชการทั้งการเมืองหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้ได้ครับประเทศไทยจะไปได้ไกลกว่านี้ อย่าลืมกันครับวันที่8นี้ตัดสินใจกาพรรค ประชาชนทั้ง2เบอร์เบอร์1เบอร์พรรคเบอร์1เบอร์เขตแล้วก็ช่วยกันรณรงค์เห็นชอบในการร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไปด้วยกันครับ